สำบายดีพี่น้องครับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน มื้อนี้เพิ่นว่าเห็ดบ่ค่อยหลายปานใด เมื่อวานนี่เห็ดหลาย บรรยากาศอยู่ ตลาด บ้านยางกระเดาอำเภอดอนมดแดงครับ อุบลราชธานี ตลาดเห็ดพี่น้องช่วงนี้เห็ดกำลังหลายครับผมเต็มยาวลาดฟาดไปฮอดพุ่น ซื้อยังบ่ซื้อเห็ดขม เปิดร้านแรกเลยเห็ดขม มันแสดงว่าเราเฮาก็มาเลยนี่
จ้า เป็นเมื่อวานคัดลงน้ำเขา
ขมยูคาบ่คือขมหยัง
ผมอยู่ค่ะค่ะค่ะจ้ะ
ขมยูคา
แซ่บใช้ได้ค่ะ
มาอัปเดตราคา
มันแบบนั้นกัน
หน่อยๆจีๆเนาะจานเท่าไหร่ตัวนี้
เมื่อวานหลายอยู่เลยค่ะแม่นค่ะ
200บ่นี่ จานละ200ครับคันน้อยๆจังซี่
200กะล้นจ้ะ
น้อยๆจังซี่มีแต่ประมาณนี่ล่ะราคาประมาณ200 เว้ย
ถ้าบ้านมันก็ 100
เราก็ลังมาแต่ป่า ใส่กระตามานี่ซัมมะปิแต่ว่าก็มาแยกออก
เฮ็ดอีลังแหล่ก็มีเนี่ย
แนวได้เฮ็ดดังเหลี่ย
นี่ค่ะ
โอ้บ่ได้แยกบ่แม่
แม่น
นี่ได้เฮ็ดหยังตัวนี้นี่เบิ่งเด้อผมเบิ่งนำเนี่ย นี่ดิเฮ็ดเผิ่งบ่
เฮ็ดผึ่งจ้ะ
อันเด้
ตัวนี้ก็เพิ่งขมคือกัน ขมอยู่ค่ะ
เต็มกระตา นะ เดี๋ยวพาเลาะพาเบิ่งโอ้ยเสียงรถ <laughs>
แม่นเฮ็ดทานไงกว่า
เจ้านี่แม่แล้วต้มมาแล้วนี่ผมไม่ได้เฮ็ดสดมาละ
สองถุง150 3ถุง200ไปโหลดหามาเอา แม่ไอ้สามถุง200เอา
ได้มาแล้วเห็ดเผืองสด เห็ดตะไคร้เห็ดตะไคร้ ตะไคร้มันขายจานเท่าไหร่
จุ่ม150ค่ะหวาน100ค่ะ
จีตำบ่ เอาไหมจีตำไหม
เฮ็ดทานกับจานละ100ค่ะ เฮ็ดทานขาว
อันนี้เห็ดทานบ่
แม่นค่ะเฮ็ดทาน
มันคือสีขาว
เฮ็ดทานขาวค่ะเฮ็ดทานใหญ่แม่นค่ะ
เห็ดทานขาวก็มี ทานขาวก็มีทานดำก็มี อุ้ย
ปลาเซ่ก็มี
มีหอดปูหอดปลา อยากได้แบบต้มแล้วก็มีตัวไอ้นี่
แม่น
ถุงละ100 150บ่นี่
150ก็มีถุงละ100ก็มี
อันย่ามนี่เขาเอิ้นเฮ็ดปวกหยัง
เฮ็ดปกปี
ปวกปี ปวกปีปวกเดือนอันนี้ปวกปีครับ ปีนี้เขาก็สิเริ่มออกหลายช่วงนี้ล่ะฝนตกมือสองมือนี่ล่ะ อันนี้จานเท่าใดอ้ายขาย
200ครับ
200โอ้คือได้หลายแถมน้ำเนาะ จาน200 ลำบากใจในการเลือกขนาดเลยพี่น้องเลยเลาะเบิ่งก่อนเด้อ พูดนะย่างมาแต่ปลากับเก็บเห็ดมานำเห็นบ่ <laughs> เราย่างมาแต่ปลาเราได้เห็ดออกมานำบรรยากาศตลาดดอนมดแดงครับดอนมดแดงบ้านยางกระเดาบ้านยางกระเดาอำเภอดอนมดแดงนี่เนาะเพิ่นเอิ้น วีแบบวีแบบอยู่อีหยังแน่เนาะทางนี้เนาะพูดนะ
เฮ็ดไข่ค่ะ เฮ็ดไข่เฮ็ดกอเฮ็ดทาน
มีแต่งามๆ เพิ่นว่าเมื่อวานนี่เฮ็ดหลายบ่ มื้อนี้บ่หลายบ่ซ้ำนี่
บ่
ขนาดบ่หลายจังนี่พี่น้อง
บ่หลายว่า
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนจักหน่อย เขาก็เคยเห็นเห็ดทานนั่นเห็ดทานบ่ดำ
มันเป็นเห็ดทานใหญ่
บ่
ดอกมัน
ตัวได้แสบบ่กันเห็ดทานนั่นดำก็บ่ดำ
เห็ดทานใหญ่ค่ะ มันถ้ามันดอกใหญ่ดอกเถามันก็ดำคือกัน
เขาเจ้าแกงคือกันเนาะ
แม่นค่ะแกงได้นึ่งได้
แกงได้เนียงได้นวงหนึ่งจิ้มแจ่วแต่ว่าเห็ดปวกมันออกเครื่องแล้วมันก็สิเป็นแนวนี้ล่ะ มันบาน <laughs> มันบานแข็งคือบานอ่อนนี่มันก็แข็งอยู่ตัวนี่ จานเท่าไหร่บุเราขาย
ล้างให้แล้ว100เดียวค่ะ
100เดียว พอซื้ออยู่ดอกล่างให้แล้ว ขออนุญาตเลาะเบิ่งก่อนจักหน่อย อาดพูนนะ
หลายเด้
ปวดผู้ อะเลียอะหลอ ลักเอาเห็ดไข่บ่เนาะ เอาเห็ดไข่วะ อ๋อสอดแต่เสียงรถ พูนนะ ไม่กินนู่นมักเงี้ยวมักเงี้ยวปลากันยังมีอยู่เด้อพุ่นหน่อไม้ เห็ดตะไคร้ เห็ดไผ่ก็บ่ฮู้ จุ่มๆนี่เท่าใดก็
150จ้ะ
150
ค่ะบานนี้100จ้ะ
ตัวใดก็สิลดให้นั่น
เอาตัวใดก็ลดได้
ตัวใดก็ลด หลักมื้อแรกก็เห็ดไข่น้ำเหล้าจานหนึ่ง
มักแบบใดก็ลดได้ค่ะ จุ่มก็ลดให้บานก็ลดได้ 100
จื้อ ตัวใด
ไม่
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้100มาเด้ไว้มันกัน
เพิ่นสิแนมแต่ตัวล่างแล้วดอก
เอาใส่กันบ่ให้120
เอาแม่เอาแม่
เพราะว่าตัวนี้50 บาทแม่
เราให้120
มันเห็นบ่มันกัดเลย
เอาเบิดโลดเฮาคืออยากได้เห็ดไข่มาจีต่ำแท้
ใช่
เห็ดตะไคร้
อันนี้ขายอยู่100ให้80จ้ะตัวนี้150ค่ะให้130 ลดจานละ20
น่ะ ต่อรองได้
80
นี่ก็80
แม่นจ้ะ
ดอกจูม
แบบ นี้ให้130
กูเอาดอกจุ่ม
<laughs> เมื่อแรกก็ได้พี่น้องเห็ดกำลังหลายครับออกเบิดสู่เห็ดแต่เด้ นี่หอดบะม่วงแผ่น
มันเฮ็ด100วันอะไร
นี่ก็เห็ดตะไคร้ บางทีแล้วเราล้าง
วันที่8อ่ะ
ว่าสิล้างได้แต่ละดอกแต่ละดอก โอ้ย ปวดโพ เนี่ยละโงกก็มีบ่
น่ะ
มีเท่าไหร่ครับมีทำนี่บ่
นี่ซ้ำนั่นล่ะค่ะ
มีซ้ำนี่ มันบ่ทันออก
มันเศร้าออกแล้วมันว่ายแล
มัน้ว่ายแล้ว
ว มันเป็นเห็ดปวกเห็ดไข่แล้ววันนี้เห็ดดินเห็ดกอก็กำลังออก
สร้างว่าเนาะ งามๆเฮ็ดปวกก็ได้ จานละ200 150นี่ล่ะเพิ่นขาย150
เห็ดปวกมันก็สิเบิดแล้ว
เอาอีกบ่ บ่มัน
กินแต่เมื่อวานนะ
เฮ็ดปวกได้กินหลายแล้ว โอ้ยตัวนี้แหงงามไปเรื่อยมัน
บ่มีเห็ด
จะจังหวะ
นี่อยู่ค่ะถุงเพราะมันช่วงนี้จะเป็นเห็ดเพาะฝ้ายที่หลาย
เห็ดเพาะฝ่าย
แม่น เห็ดเพาะหนังมันออกมาหลายแล้วออกมาผ่านแล้ว
เธอจะเอาเห็ดอะไรอีกบ่
นี่ก็บ่เอาบอกค่ะสวยๆ
สวยสวยสวยแล้วมันบาน <laughs> เว้ยพุ่นนะจานเท่าไหร่จานละ100บ่ล่ะ
ร้อยเดียวค่ะ
เอาซ่อนดูเพิ่นล่างได้เนาะ
แม่นล่างต้นอ่อนน้ำมีดินซอยน้ำแน่ ซอยให้
เห็ดปวกเขาก็กินเมื่อวานนี่โลหนึ่ง เห็ดปวกรอบหน้าได้รอบหน้าได้รอบเห็ดละโงกออกก่อนโอ้ยพุ่นนะ ไข่มดแดงก็มีไม้บ่ได้เสียแป้งไงตัวนี้บ่
บ่ลูกบ่
โอ้เท่าไหร่นี่แม่
ร้อย
100งามๆเลย มันสิมีฮอดยามใดไข่มดแดงนี่
โอ้ยจังว่าจะถูกมองเคยแง่มันก็ไปแง่แม่ก็ไปแง่ไปแง่ล่ะ
ก็เฮ็ดจ้าเฮ็ดไข่เฮ็ด
โอ้ย คักแน่ มาเด้อมาเด้อมาเบิ่งแม่ค้านี่มันขายอิหยังเนี่ยบุล่ะ
ไข่มดแดงจ้า
กำลังสะกำลังยายอยู่นี่ไม่ไหม้เลยครับแม่มันยังพายอยู่
เพิ่งมาหอด
ถ้าก็มา ถ้าจะไปหาเห็ดเราไปได้ไข่มดแดงมา
แมน
อุ้ยงามอีหลีเนาะไปเบิ่งนำเด้อ
จ้า
บ่ได้ใส่หยังเลยบ่ได้ใส่แป้งใส่หยัง
ใส่ บ่จ้าแง่ใส่น้ำ
100เอาไหม
แง่ใส่น้ำ
ช่วงนี้เพิ่นจะกินแต่เห็ด
บ่เฮ็ดไข่
อันนี้เห็ดเพาะแต่ว่าเห็ดเพาะฝ่ายบ่
แม่น
เพาะฝ่าย
เพราะฝ่ายจานละ100
เห็ดเพาะเห็ดปลวกเห็ดปลวก งามๆนี่จานละ200บ่ โอ้200จุ่มๆเลยเห็ดปลวกปีเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดปลวกปีโอ้ติโท งามอีหลีเด้อพี่น้องพุ่นนะ มาซื้อเอาเด้ออยู่นี่เพิ่นก็สิเปิดตั้งแต่จักโมงมาจักโมง
2 โมง
2 โมงเช้าบ่
แม่นจ้ะ
ออกมาแต่ป่าประมาณ2 โมงเช้า มานั่งขายอยู่นี่ล่ะฮอดค่ำๆขายไปน้ำล่างไปพร้อม
เฮ็ดลังเลเฮ็ดโก
กินบ่เป็น
คือไปหนึ่ง
<laughs> ซื้อไปหนึ่ง
หนึ่งแสบได้
เฮ็ดพออันนี้เบิดแล้วบ่เฮ็ดพอหนัง
ก็ได้ห่างๆแต่มันอยาก
ห่างๆ
ไหวเนี่ยแหละออกเลย เฮ็ดอหย่างนั้นค่ะเฮ็ดสีขาว
ไปได้เฮ็ดหยังมาบุ
มันก็เฮ็ดไข่นี่จ้าเฮ็ดไข่ก็เฮ็ด
หนักกำเราเฮงงามไหมน้อง
แม่นจ้ะ
มื้อไหนไปแกงเห็ดปวกใส่กับเห็ดละโงกเปิดมันคือบ่เข้ากันแท้
เฮ็ดละโงกมันต้องเฮ็ดเผิง
เป็นบ่
อันนี้เอาเป็นเฮ็ดหยังคือกัน
มันเป็นโอ้ยผมว่า สดเขาคำหนึ่งโอ้ย คืองามแท้ให้เบิ่งไงเด้อโอ้ยพุ่นนะ
งามจ้ะ
จังไหนคือไปเอานั้นจนเบิดเงาเบิดหากเนาะโอ้ยคือเก่งขนาดเลย
มันดินคืออันสายนะนะจ้ะ
บ่ จังว่าอยู่ คักขนาด เห็ดตะคงเห็ดตะไคร้
แม่นจ้ะ ต้มหน่อไม้ค่ะต้มหน่อไม้ก็50 บาทบ้านนี้จะหาจืดละจ้ะ
ต้มหน่อไม้ก็มี อุ้ยคักหลายครับพูนะ กะอยู่นี่ละพี่น้องมันก็สิแวะซื้ออยู่นี่ละเบิดมือ ขายอยู่นี่ละเบิดมือ ซื้อหยังซอยน้อเฮ็ดนี่ก็กินบ่เป็น
บ่เฮ็ดปวกเมื่อฝากอีแม่
เฮ็ดปวกนี่ก็ 100เดียวเด้
ร้อยหนึ่งบ่เอามาสั่น
เฮ็ดลังเหลียเพิ่นก็บ่ไปแกงเพิ่นก็บ่ซอยแน่บ
ตั้งให้เสียบ แกงใส่อัน
อ่ยากซอยอยู่หาหม่องซอยอยู่
เนี่ยตัวนี้
จานละเท่าใด
อันนี้150
บ่มีแนวอื่นเด้ ตัวใดเพิ่นล้างแล้วอะนะ
โอ
ล้างแล้วแล้วบ่เนี่ย
้ 100เดียว
ล้างแล้วแล้วบ่
แม่ตัวนั้นล้างแล้วจ้ะ
เอาหยังเนาะ เอาอยู่บ่น้อง
ซอยน้ำแดง
ซอยแล้วเนี่ยแล้ววะ ก็อยากซอยทุกคนอยู่แต่ว่า เงินมันน้อย <laughs> เอาอยู่บ่เฮ็ดปวก คันบ่ได้ซอยก็รอบหน้าเด้อ หน่อไม้แห้งกินบ่ได้เลยคาล่ำเลย
ขอบคุณหลายๆจ้า
คาล่ำหน่อไม้เลย เฮาก็อยากซื้อสู่ห่านอยู่พี่น้องอ๋อตัวนี้เห็ดละโงกไหม ใครมีเห็ดละโงกสิได้ขายเด้อมื้อนี้เด้อโอ้ยคือมีซ้ำนี่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาแน่
มีซ้ำนี่
แม่น
มันอันนี้บ่
เบิดละจ้า
มันเบิด
ผมไปแกงเห็ดปวกใส่กับเห็ดหยังก่อมื้อนะ
โอ้
เออ
แซ่บเลย
ผมคือว่ามันบ่เข้ากันปานใด
แม่นบ่แม่ก็ว่ามันแซ่บ
ซัมมาปิ นี่ล่ะเห็ดเรากำลังเลี้ยงงามๆเลย เพิ่นก็เฮ็ดจานละประมาณ150กับเท่าใด
เฮ็ดบ่ในล่าง
เฮ็ดบ่ทันได้ล้าง
50 ก็มีจ้ะ
จานละ100จานละ150เฮ็ดพอหนังบ่
50 บาท แม่นค่ะ
เฮ็ดปวกก็บ่ซื้อซอยแม่แน่
เบอร์ผู้ใดวะ
เทื่อหน้าเด้อ อยากซื้อซอยสุคนอยู่แต่ว่าเงินมันบ่หลาย
ไข่มดแดงนี่แม่มาใหม่ๆ
ยากกับแนวเดียวนี่ล่ะ อุ้ยงามๆเลยอันนั้นเห็ดถ่านบ่
แม่น
เห็ดถ่านเห็ดถ่านเห็ดดินเห็ดปวก
แม่น
ละโงกน้อยนึง
แม่น
นี่ล่ะ
มัน
แล้วก็เห็
4-5มื้อแล้วมันหลายอยู่เฮ็ด
ดซัมมะปิเห็ดผึ่งเนาะ
จักหน่อยก็สิออก
แต่เห็ดผึ่งเขาคือบ่ทันเห็น
อันเพิ่นไหนได้
บ่มีได้หั่นเบิดล่ะ
สาวเพิ่นไหนอยู่มันนั่นน่ะ
บ่
เบิดแล้วขายเบิดแล้ว
แสดงว่าเบิด คันมีอะไรขาย มาเด้อพี่น้องมาเด้อครับตลาดบ้านยางกะเดาครับ อำเภอดอนมดแดงอำเภอดอนมดแดงครับอุบลราชธานีตลาดเห็ดป่าผลไม้ป่าแต่ว่าช่วงนี้ก็สิมีเห็ดแล้ววะหลาย ลาดฟาดอยู่ผลจะเป็นหยังแหน่แม่งกินโน่น ป่าทั้งหลังนี่เพิ่นหาเห็ดอยู่บ่นี่
อันปลาสวนเพิ่นเขาไป
ป่าสวนเพิ่น
ปลา
โอ้ ป่าเห็ดอยู่เทิงๆเอาโอเคพี่น้องครับตลาดนี้เปิดซุมื้อครับผู้ใดอยากมาผู้ใดอยากกินแกงคงแกงเห็ดผลไม้ หมากไม้ก็มีให้กันบักม่วงเรามีอยู่2พวง เปิดซุมื้อมาโลด บ่แล้วเห็ดละโงกดอก
มาเอา
จานเท่าไดแม่
100
ร้อยเดียวบ่นี่
แม่น
เอามาแกะมือบ่ก็ดูแกงใส่กันใหม่บ่กันน่ะ มันสิเป็นแนวใด
แม่ก็ว่ามันแซ่บอยู่เด้
บ่คันมีผมจะซื้อเห็ดละโงกนี่นะมันบ่มีดิมื้อนี้
แม่น เอาสิหาเปิดก็ได้
บ่
หลายแม่น
บ่หันหลาย
4-5มื้อมันผมบ่ได้มา เฮ็ดจังได๋สิฮู้ว่าเฮ็ดมาคือบ่มาเนาะ
แม่ติดตามประจำอยู่เด้
เอาเบอร์โทรไว้จ้ะ
ทักบอกแหน่เด้อ
จ้าเดี๋ยว
ทักบอกแหน่เด้อโอ้ย
จ้า
มันมีอยู่ประมาณจักดอกบุนี่ 4-5 ดอก
ที่หาหลอกนะ
4-5 ดอกนี่ล่ะคันอยากกินหยังก็ซื้อคือเก่า มีกินนู่นบ่ได้เฮ็ด ครับ มันหมานนะแม่
หลายจ้า
มาพุ่นนะ เอาบ่แล้ว เฮ็ดละโงก มันมีอยู่บ่หลายดอกหรอกแต่ว่าผมคิดอยากกินน่ะนะบ่มีครับที่แรกว่าสิบ่ซื้อแล้วแต่ว่า อดใจบ่ได้อยากกินครับแนวเฮาอยากกิน ปีละเทื่อ ซื้อกินโลด แนวหาบ่ได้ แม่บ้านเราอิหยังบ่ ได้อิหยังเนี่ย อย่างหลายแนว
ได้เฮ็ดแล้วเนาะมาซื้อเฮ็ด
ผักติ๋วเด้เฮาไปเก็บเอาอยู่ไสอยู่ป่าเนาะ
อันนี้ก็สิเพิ่นหา
เพิ่นขาย100จะเงินไป200บ่แล้ว <laughs> กะถนนเส้นอุบลตราการนี่แหละพี่น้อง
มันจะเอาไปแกงใส่
อุบลตราการ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้อากาศดีดี เฮาออกเมื่อแล้วเด้อ เมื่อวานเมื่อก่อนเฮาบ่ได้แวะเนาะ อันเฮาแวะเพิ่นว่าอู้เห็ดหลายแฮง ถนนเส้นนี้พี่น้องครับเส้นอุบลตราการครับ ผ่านมาใกล้สิฮอดบ้านค่อนสาย สิเข้าบ้านกึ่งคือบ้านกึ่งพุทธการ พุ่นน่ะบู๊ยฮ้านแรกเลยซื้อโลด ลงเบิ่งก่อนจักหน่อย โพดโพมีแต่บักตาล กายก็บ่ได้แล้วยิ้มใส่บ่คั่น
ว่า
เฮ้ยมันยิ้มใส่ไผล่ะวะผมเนี่ยเห็นเบิ่งกับ
ก็เลย
แม่ค้ายิ้มใส่ตัวนี้วะ
ก็เลยต้องจอด
ผู้บนพาเบิ่งพอเราพาก่อน
เอาแม่ซื้อซอยถุงหนึง
ว่ามัน
โบกโบกครับ
อัน
มืออาชีพมืออาชีพ
นั่น ครับผม
บ่ได้ซื้อซอยหลายว่าจะซื้อหลายห่าน <laughs> มื้อนี้หลายเลยครับถนนเส้นนี้พี่น้องอุบลตราการครับก่อนสิเข้าบ้าน
ถุง25บ่แม่
จ้ะ
ถุงละ 25
คือว่า 2ถุง
เดี๋ยวไปซื้อซอยเพิ่นนำเพราะว่าสิจอดหลายล่ะ
บ่ ครับ อุ้ยคุณนายพี่น้องทั้งผลก็สิเต็มเลยครับมีแต่คนขายบักตาลครับมื้อนี้ โอ้ย
ตอนนี้ว่าเขา
นี่เธอพอดีอ่อนเลยเนี่ย
ออนแมนอยู่ค่ะออน
พี่ซื้อซอยห่านละหน่อยเด้อมื้อนี้เด้อมันหลายล้านหลายผลพี่น้องเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ
จนได้นอนขาย
เน้นนอนขายอีหลี
กูบ่ได้ไปโรงเรียน
มื้อนี้มีหลายห่านเนาะมื้อนี้เนาะ
มันหลายห่างอีหลีเป็นอุ้ยยาวหัวคุณ
บ้านทางสีเขานี่บ้านหยังบ้านกึ่งพุทธการบ่
แม่นมันกึ่ง
แม่ค้าจาก
แถวมันกึ่งเบิด
ตำบลเกษมบ่บ้านกึ่ง เกษมลูกตาลหวาน มันหมานครับมันหมาน
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาจะเอาเป็นปลาเป็นดอนตัวนี้ยิ้มทาง ปอกน้ำกับบ่ท่าน ขนาดบักหลายล้านหนึ่ง
นำมาหันเหลือในกันหน่อย
โอ้พี่กายกับพ่อ เจ้าคือเก่า
ครับ
โอ้คนมาถ่ายอยู่
เอามาในจักถุง
ค่ะ
ถุงเท่าไหร่ถุง25บ่
ต้องหาค่ะ
อ่อนๆนี่แหละเนาะ
ค่ะเอาสองถุงโลด
ซื้อมาแต่พุ่นเนี่ยนี่พูดซื้อมาแต่พุ่น
เอาสองถุงเนาะ
ถุงเดียวก็พอที่ไปซื้อร้านนั้นนำ
ค่ะ
แบ่งกัน ฝนก็ตกมื้อนี้ เอาไปถือเอานะเพิ่น
ก็หาอยู่
ค่ะ
ช่วงนี้บักตาลมัน บ่ฮู้ว่ามันหลายบ่ครับช่วงนี้หลายบ่
หลายครับเริ่มของอย่างมันวันเขาแล้ว
แม่นบ่
ค่ะ
เริ่มวันเขาแล้วนะอย่างนี้
มันหมานครับ
ครับ
จังมันพากันเฮ็ดหยัง สิจอดซื้อร้านเดียวก็ได้อยู่ดอกแต่ว่าจอดร้านนั้นร้านนี้เพิ่นก็แนม ก็ซื้ออย่างละน้อยนี่แหละเนาะ ซื้อมาฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับไปเบิ่งทางหน้า พูน ลัดทงลัดป่าลัดดอน บรรยากาศดีครับยามนี้ ดอกอันนี้กำลังบานงามๆเลยดอกกันหางนกยูง ใบขี้เหล็กตัวนี้ ยอดขี้เหล็ก คือบ่เก็บมาออมในแม่ยอดขี้เหล็กนี่ คืองามแท้
ว่าจะใช้ก่อน
ยอดขี้เหล็กว่า
ว่าสิเก็บอยู่ครับ
ยอด
บ่ เขาเจ้าวานเขาแล้วเบิดแต่บ่ทาง
ย่างบ้านในวันก็มีอะไรน้ำท่วมบ่ได้ว่านดอกคือ
น้ำ <laughs> มันสิได้ดำเอาพุ่นติ
เนี่ย
น้ำมันหลาย
แม่นะแม่ เองหัวผมที่เรา
เพียงกับบ่บกจักสิเพียงไปทางใด
แม่
มาแต่ตลาดเห็ดครับมาฮอดนี่ก็แม่นตลาดบักตาลไป ขึ้นชื่อเรื่องบักตาลแซ่บ
20เนี่ย
ฮะ
ถุงละ20ล้าน
ถุงละ20ถุงละ20เอา2ถุงที่
เอาสองถุง
เอาอีกเอาอีก
สิได้ทอนให้สิ
คือเราสิให้3 50บ่
บ่ได้บ่ได้
โอ้ยเป็นต่อคนสอง
บ่ได้
ก็ยอก็ซื้อดอก ถ้าคนไทยก็เอา
เพื่อมันจะปีนลงมาได้
แม่ครับแม่
ก็แม่
แม่น
แล้วกำลังปอกอยู่โอ้ย มันหมานี่แม่ฝนกำลังมา ยอดอันนี้งามงามยอดอันขี้เหล็กบัดเมื่อจะสิเก็บเอาแล้ววะ ไปพุ่นละถนนเส้นอุบลตการพี่น้อง เพราะเราซื้อบักตาลครับทั้งนี้เพิ่นที่ขึ้นซื้อเรื่องของบักตาลหวานครับ บักตาลหวานครับตำบลเกษม
จ้าเอาถุงหนึ่งค่ะ
ครับ
เนื้อหา
บอกว่านี่ครับหาถุงครับ
ซื้อมาเต็มแล้วนี่
หาถุงลอยแล้ว
<laughs> ซื้อมาเต็มเลยหาถุงร้อย
ครับ
สร้างว่า
เลยครับสิครับครับ
สิครับล่ะ
ครับ
เอามาสันเอามา เมาเราสันแล้วสีเมื่อแล้ววะ หาอื่นบ่ได้ซื้อสัน <laughs>
มื้อนี้
มาแต่เช้าอุ่นบ่คือสิเมื่อไว้แท้
วันเสาร์เขาไม่ได้กินข้าวเช้า
โอ้พอดีพอดีเอา
โอ้เรามาตั้งแต่เขามาเด้เขาเห็นแล้ว
พอดีละ ข้างหน้าก็มีครับ2หาน3หานแต่ว่า เราสิเมื่อล่ะก็ได้ซื้อซอยเราให้เราเมื่อซะเพราะว่าเราสิเมื่อกินข้าวเช้าแล้ววะป๊าดติโท
เหลือหาถุงสุดท้าย
หาถุงสุดท้าย
จื้อบางตานก็บ่ลงรถเนาะ
บ่ <laughs> จอดซื้อข้างทางเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่ากันเด้อ อู้หลายแห่งครับมื้อนี้ประมาณ10กว่าล้านพุ่นละฝนก็กำลังมา
ขอบคุณค่ะ
พอดีฝนกำลังมาเนาะ ไป เมื่อเท่านั้นตัว มันมีอ่อนมีแก้วอ่ะ เลือกบ่ได้เลยเราเหมาเลย กะอยู่นี่ก็ประมาณ2ล้านครับเฮาบ่ได้แวะเอา
เกนี่กับบ่เกแฮง
เที่ยวหน้าเด้อจังสิมาซื้อซอย ออกไปน้อยหนึงก็สิฮอดบ้านกึ่งพุทธกาลครับ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ
บ่หลายบัดนี้ฝนตกตินี่ เฮาออกมาแต่ดอนมดแดงเนาะเมื่อกี้ ต้นคลิปครับต้นคลิปออกมาจากดอนมดแดงตลาดเห็ดครับออกมาน้อยหนึง กะไกลเติบอยู่หรอกว่าประมาณ10โลบ่ถึงบ่
อืม
ประมาณนั้นล่ะฮอดประมาณ10โลนี่ล่ะไปคือว่าอาจจะบ่ถึงครับ ถนนเส้นเดียวกันนี่แหละอุบลตการ ออกมาก็อุ้ยบักตาลครับอันยะเลยนี่ก็แม่นนี่ ฝั่งตรงข้ามนี่ <laughs> แต่ว่าเฮาพอแล้วเฮาพอแล้ว พุ่นนะเธอเบิ่ง
อืม
บักตาลพุ่นนะเธอว่าบ่หลาย ฝนก็มาบัดนี้ เธอว่าบ่หลายพุ่นนะ1 2 3 4 5 6 7พุ่นนะ
โอ้ยฟังผลร้ายเนาะ
อยู่นี่ก็7 ล้านแล้วนะฟังทั้งพุ่นแต่ว่าเฮาอยู่คนละฝั่งกันครับอาจจะบ่ได้แวะ พอละไปมื้อนี้เฮาได้หลายล่ะ
พอละ กินแต่บักตาล
<laughs> กินแต่มื้อนี้บ่เฮาซื้อไปฝากเนาะ
ซื้อไปฝากยาย
เดี๋ยวโดนผ่านมาเทื่อ พุ่นนะ ใส่รถแตกๆรถไถมา